สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนยินดีเข้าสู่บ้านของเราเรียเจ็ดแปดเก้าทาโร่เนาะ อ่ะ วันนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกมา random ดีกว่าเนาะ วันนี้เรามา random ในหัวข้อที่ว่า เขามองคุณอย่างไร ตอนนี้เลยเนาะ อ่ะ ออกในเชิงความรักแล้วกันเนาะ เราจะมาเช็คทุกวันทุกวันก็ได้นะ เออ energy ที่ขึ้นมา เนาะ ไม่จำกัดกันว่า เวลาไหน ตอนไหนเราจะเช็คได้ ไพ่ยี่สิบสี่ เนาะ ไพ่ทาโร่เช็คได้ทุกวัน วันหนึ่งหลายๆรอบได้เนาะ แล้วก็ เลยาก็จะอ่านเป็น เป็นศาสตร์ตะวันตกเนาะ หากคลิปได้หรือว่า random ใดเนาะพี่อากาศ เออ คลิปไหน วิดีโอไหนที่เลยาไม่ได้แบบ อ่านพลาดอ่านราศีให้ก็ขอโทษขออภัยนะเนาะ ส่วนมากเลยาจะเน้นเป็นพลังงานที่ขึ้นมาตามหน้าไพ่นะ แล้วก็บางคลิปก็เลยาก็ไม่ได้แบบ เอาไพ่ออราเคิลมาเปิดให้เนาะ ก็คือแบบ มีแค่ไพ่ยี่สิบสี่เนี่ย สำหรับหนึ่งก็สามารถ รู้ได้ความคิดเนาะ เพราะว่าไพ่ยี่สิบสี่มีเจ็ดสิบแปดใบก็สามารถแบบ รวมๆเนาะ เออ สามารถเจาะลึกแล้วก็ คาดเดาได้แล้วความคิดความรู้สึกเนาะ ไพ่ใบหนึ่งก็คือแบบ มีความหมายมากมายมหาศาลเนาะ โอเค ก่อนที่เราจะไปฟังความหมายจากหน้าไพ่เลยาฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเลยาด้วยนะ เนาะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เนาะ อ่ะ เลยาจะเปิดไพ่แบบให้กับเพื่อนๆพี่ๆเนาะ ไปเรื่อยๆแล้วกัน มาดูกันเนาะ เขามองคุณอย่างไร เลยาจะไม่อ่านไพ่กลับหัวนะ แล้วก็ธาตุ ราศี เออ วันเดือนปีเกิดอะไรประมาณนั้นนะ แล้วเราค่อยแบบ แล้วก็ ถ้าเห็นขึ้นมาตามหน้าไพ่เลยาก็จะพูดไปแล้วกันเนาะ อ่ะ ขอให้มีความสุขในการรับชมรับฟัง Let's go ใบแรกเลยเนาะ เขาคนนั้นมองคุณอย่างไรในตอนนี้เลย เขามองว่า คุณเข้าถึงยาก อืม คุณปิดกั้นหรือว่า พยายามแบบ ไม่คุยกับเขาในตอนนี้ใช่ไหม ไพ่สอง สองดาบเนาะ เป็นการหลีกหนี เป็นการสันโดษ อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่แบบเงียบๆ อยากทบทวนเรื่องราวต่างๆ ประมาณนั้นนะ เออ ที่ผ่านมาไม่รู้คุณพบเจออะไรบ้าง อะไรประมาณนั้นนะเนาะ อืม คุณก็เลยแบบค่อนข้างแบบ เออ ฉันขออยู่เงียบๆก่อนได้ไหม อะไรประมาณนั้น อ่ะ ใบต่อไป ไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากจะ ฟาดฟัน ไม่อยากจะใช้คำพูดที่มันไม่ดี ไม่อยากวุ่นวายกับใคร ไม่อยากรู้เรื่องของใคร ไม่อยาก เอ่อ อะไรแล้วประมาณนั้นเนาะ เออ อยากจะชัดเจนกับตัวเอง อยากจะแบบทำตามความรู้สึกของตัวเอง อยากจะ ทำตามความรู้สึก ความรู้สึกนึกคิด อยากจะทำอะไรใหม่ๆให้ตัวเองบ้างเนาะ บางคนบางท่าน เพราะอดีตที่ผ่านมาก็มันก็เจ็บมามากแล้ว เจอมามากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ คนรอบข้างเนาะ อะไรประมาณนั้น เออ อะไรประมาณนั้น ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพ่อ อ่า ญาติพี่น้องป้องปายอะไรประมาณนั้นเนาะ คุณก็เลยแบบ อืม ขอแบบ อยากอยู่เงียบๆแค่ตัวฉันเองประมาณนั้น เออ แต่ความเงียบความที่เข้าถึงยากความที่แบบ อะไรของคุณ แต่เขาคนนั้นเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่โดดเด่น คุณคือความสุขของเขา คุณคือหนึ่งเดียวในดวงใจของเขาเนาะ พระอาทิตย์ใครก็ <sighs> อยาก อยากอยู่ใกล้ อยาก อยาก อ้าว ไม่ใช่ อ่า ขอ <chuckles> ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ พระอาทิตย์คือใครก็ อ่า คือแบบคุณเป็นเหมือน ร่มโพธิ์ร่มไทร คุณเป็นเหมือนแสงสว่าง คุณเป็นเหมือน ความอบอุ่น ความสุข ความสนุกสนานเนาะ เพราะคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีประมาณนั้น <chuckles> มีทัศนคติมุมมองที่ อ่า ต่อโลกใบนี้คือในเชิงบวกประมาณนั้น คิดบวกประมาณนั้นเนาะ อืม แล้วก็ความคิดของคุณ คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียว อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากทำอะไรแบบสนุกสนาน อยากตามใจตัวเอง อยากแบบ เออ แบบไปไหนก็ไป อะไรประมาณเนี้ย คุณเบื่อคุณหน่าย สิ่งที่เจอมาก็คือคุณ คุณเข้าใจเนาะ สิ่งที่เจอมาประมาณนั้นเนาะ ในอดีต เออ สิ่งต่างๆที่พบเจอมา คุณแบบค่อนข้างแบบ ไม่เอาแล้วแบบนั้น energy แบบไม่น่ารักนั่นน่ะ เออ คุณไม่ค่อยเอาแล้ว ไม่เอา ปิดกั้นไป คนไหนเข้ามา แล้วรู้สึกว่า มันไม่ดีต่อใจ มันไม่เป็นผลประโยชน์ต่อความคิดความรู้สึก คุณก็ตัดไปเลยไม่เอา ชัดเจนกับตัวเองไปเลยว่าฉันชอบแบบนี้ ฉันอยากได้แบบนี้ ฉันเป็นคนแบบนี้ อะไรประมาณนั้น รักตัวเองมากๆ มี อ่า เซตบาร์ดรี่ แบบมีเขต มีแดนเนาะ ประมาณนั้น อืม แล้วก็นิ่งเฉย เออ ไม่อือ ไม่ ฮือ ไม่แคร์อะไรทั้งนั้นเนาะ อืม แล้วก็คุณก็สมดุล ปรับโครงสร้างสมดุลความคิดความรู้สึกอะไรประมาณของคุณ เออ ได้อย่างดี เออ แล้วก็ เออ เพราะ อืม คนบางคนบาง energy อาจจะ ได้กำตอนนี้เลยกำลังแบบได้รับความสำเร็จ อ๋อ อืม เข้ามาในชีวิตอะไรประมาณนั้น หรือว่า คนบางคนบาง energy ก็จะได้รับโชคลาภหรือ ความรักกำลังจะหวนคืน อ่า อีหลี แมน แมนคัก เออ เนาะ อืม อาจจะเป็นเพื่อนเก่ารักเก่า อยากจะหวนคืนนะ แต่ เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ประมาณนั้น คุณช่างแบบ บล็อกเขาปิดกั้นไปทุกช่องทาง ไม่รู้จะติดต่อสื่อสารอย่างไร อ่า ไพ่ใต้สำรับ อืม เป็นผู้หญิงที่เลอค่า ความฉลาดเฉลียวเนาะ คล่องแคล่วว่องไว รักจริง ประมาณนั้นนะ อืม working man working woman เออ ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้ว เขาคิดว่าคุณนะ เออ คุณเก่งล่ะ อืม ประมาณนั้นเนาะ เออ อ่ะ อะไรอีก เขามองคุณอย่างไรอีก มาดูกันใหม่สิ คุณเก็บตัว คุณกลับมารักตัวเองอย่างแท้ทรูเนาะ คุณกลับมาเห็นค่า ตัวของคุณเองเนี่ย อืม King of Queen of Wands ขึ้นมาแล้วเนาะ มีกำแพงปิดกั้น ไม่ได้ให้อะไรเข้ามาแบบทำร้ายความรู้สึกนึกคิดของคุณอีกต่อไปได้ เป็นผู้หญิงที่เลอค่ามากๆ เออ เป็นเหมือนพระแม่คงคาเนาะ เออ เป็นเหมือนผู้หญิงที่ อ่า สามารถ healing เยียวยาแบบผู้อื่นได้เนาะ ไม่ว่าใครจะประสบพบเจอปัญหาอย่างไรมา ได้มาอยู่ใกล้ๆคุณแล้วก็คือแบบ เอ่อ คุณสามารถแบบ รักษาเยียวยาเป็นเหมือนน้ำชโลมจิตใจให้เขาคนนั้นแบบ กลับมาแบบ เนาะ ฟื้นฟูกลับมาแบบมีความสุขอีกครั้งประมาณนั้น เขาคนนั้นมองว่า คุณจะหนีไปไหนไม่พ้นเด็ดขาด เขามองว่าคุณคือคู่ของเขาเนาะ อ๋อ เจอไม้งาม แล้วเธอประมาณนั้น เออ คนคือ <laughs> คนคือ คุณคือคู่ของผม คุณคือเมียของผมที่ตามกันมาจากอดีตชาติประมาณนั้น อืม คุณคือผัวของดิฉัน อะไรประมาณเนี้ย อืม คุณจะจากไปไหนไม่ได้ เออ คุณกับเขานี่ช่างมีความคิดเหมือนเหมือนกัน คล้ายๆกันซะเหลือเกิน เออ ต่างฝ่ายต่างที่รักคนยาก ต่าง ต่างฝ่ายต่างขี้งอน เอาแต่ใจตัวเอง รักตัวเองเป็น สรุปรวมแล้ว overall คือศีลเสมอกัน เป็นคู่กันประมาณนั้น อืม เขาคนนั้นอยากจะเข้ามา สานสัมพันธ์ แต่ไม่รู้จะเข้ามา ได้อย่างไร คุณนิ่งเงียบซะเหลือเกิน ประมาณนั้นเนาะ คุณก็แบบ ทำหน้าเข้มๆแบบ เออ หน้าไม่รับแขกน่ะ เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ เขาคนนั้น หาแผนวางแผนอยู่เนี่ย เขาคนนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขามีความรู้ความสามารถ มีความฉลาด มีความเก่ง เนาะ เออ ไพ่ Hermit คือเป็นคนดี เนาะ อยู่ในศีลในธรรม เออ รู้จักผิดชอบชั่วดี คล้ายๆกับไพ่ Hierophant เลย อืม จงให้คุณเชื่อเถิดว่าคนคนนี้ คนที่เป็นเพื่อนเก่าของคุณ รักเก่าของคุณ หกถ้วยเนี่ยนะ คนที่น่ารักอย่างเนี้ย ผู้ชายที่น่ารักอบอุ่นอ่อนโยนเนี่ย ผู้หญิงที่น่ารัก ตะมุตะมิเนี่ย เขาคือคนดีเนาะ อืม เขาคือคนดีคนหนึ่ง ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะมีความคิดที่แตกต่างหรือว่า ไม่ค่อยเข้ากับผู้อื่น ไม่ค่อยเข้ากับสังคม แต่ ความรู้สึกนึกคิด เออ เนาะ mindset ของเขานั้น คือเป็นบุคคลท่านหนึ่งที่น่าเคารพรัก น่านับถือเนาะ ประมาณนั้น อืม เนี่ย ความรักก็มา อยากจะมีคนมาแบบหยิบยื่น ความรักหยิบยื่น ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ เนาะ ให้กับคุณนะ จงเปิดใจนะ เออ อ่ะ มาดูไพ่ อ๋อ อ๋อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เรียขออ่าน ธาตุราศีเนาะ เพื่อนๆพี่ๆที่มาเจอคลิปนี้ วิดีโอนี้อาจจะอยู่ในธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภมังกรกัน ราศีกันขึ้นมาเนาะ ราศีกันราศีอะไรบ้าง มาดูกันเส เออ ราศีธนู ราศีกันราศีธนู แล้วก็ประมาณนั้นเนาะ ราศีมิถุน เออ ได้นะ แล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์ วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสบดี แล้วก็วันศุกร์ วันพุธ เออ แล้วก็มีอะไรบ้าง ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็วันที่สอง วันที่สี่ วันที่หก วันที่ห้า วันที่เก้า คนที่เกิดเดือนกันยาก็ได้นะ เนาะ เออ วันที่เก้า ประมาณนั้น วันที่เจ็ด เออ แล้วก็คนที่เกิดราศีกรกฎได้วันเสาร์ได้ ธาตุลมได้เนาะ วันที่สาม วันอังคาร เออ เดือน อ่า เดือนมีนาได้ เดือน เอ่อ เดือนกรกฎาได้ เดือนมิถุนาได้ เดือนกันยาได้ เดือนตุลาได้ เดือนเมษาได้นะ แล้วก็เดือนพฤษภาประมาณนั้นเนาะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆ จะมีความสุขในการรับชมรับฟังเนาะ คลิปวิดีโอนี้ เรามาดูไพ่สรุปสิ สักสี่ใบแล้วกันเนาะ อ่ะ ไพ่สรุป จักรวาลเทวดานางฟ้าของคุณจะแนะนำคุณอย่างไรเนาะ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพของคุณเนาะ มาดูกันเลย สักสี่ใบแล้วกันเนาะ เวลายังเหลืออยู่ เรียบพยายามแบบทำให้ได้แบบประมาณ สิบหก นาทีประมาณนั้นเนาะ มาตรฐานของคลิป random เนาะ คลิปวิดีโอ YouTube ประมาณนั้นนะ อ่ะ สี่ใบสรุปสุดท้าย ขอไพ่แนะนำจากเทวดานางฟ้าจักรวาลหน่อยเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณหน่อยครับ หนึ่งอ่ะ อยากออกมาเนี่ย สี่ใบเนี่ยจบข่าว อันนี้ อ๋อ ร่ำรวยค่ะ อยู่ในช่วงรักตัวเองเนาะ อืม ความสำเร็จ เทวดายังนางฟ้าของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ อย่ากังวลอะไรทั้งนั้นนะ ห้ามเลิกกังวล เลิก เลิกงอนและเลิกขี้งอน เลิกคิดเองไปเอง เลิกคิดมากไปแล้วนะ เออ เนี่ย ความสำเร็จความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความอบันดันกำลังจะเข้ามาหาคุณประมาณนั้นเนาะ โอเค รับพลังงานดีๆบวกๆไปนะ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆ อ่า หวังว่าเลยาจะได้พบและเจอเพื่อนๆพี่ๆในคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะ สำหรับ random ในวันนี้เลยาขออวยพรชัยให้เพื่อนๆพี่ๆที่เคารพรักที่น่ารักทุกคนสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักการงานการเงินสมหวังสมปรารถนาที่คุณวาดหวังเอาไว้แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้เลยาไปแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย